ในเมื่อมีคนขอมาเราก็จัดให้นะ วันนี้ก็จะเป็นศึกระหว่างเจ้า Spinosaurus หรือพี่ดุจาก Jurassic Park สาม นะครับ และก็เจ้า Distortus rex เจ้า D-Rex จาก Rebirth นะครับ ซึ่งรอบนี้ผมได้มีการปรับ ดี เอ็น เอ ครับ ปรับ stat ของมันเนี่ย ให้มันสูสีกันนะ คือคลิปก่อนเนี่ยมันจะแบบ D-Rex เก่งเกินไปไงเก่งมาก <laughs> เก่งมากๆอ่ะ แต่ว่าวันนี้คือเราปรับให้มันมี stat เท่าๆกันนะครับ อ่ะ เรามาดูก่อนนะ สไปโนพี่ดุนะครับ stat ของมันก็พลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะ แล้วก็พลังป้องกัน สี่สิบแปด Max Stamina ครับ หนึ่งร้อย นะ แล้วก็เจ้า D-Rex พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ เยอะกว่าสไปโนนะ แล้วก็พลังป้องกันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า ครับ ซึ่งจะน้อยกว่าสไปโนนะ คือเจ้านี่จะตีแรงกว่าครับ แต่ว่า defense จะน้อยกว่านิดนึง ส่วนสไปโนจะตีเบากว่า แต่ defense เยอะกว่านิดนึงนะ stamina ก็เท่ากันนะครับทั้งสองตัวนะ ก็สำหรับใครที่เชียร์ตัวไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครกดไลค์ให้ด้วยเนี่ย ผมก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะ อืม เกือบลืมบอกอีกอย่างนะครับ คือผมได้ปรับให้ไดโนเสาร์สองตัวเนี้ยมันมีนิสัยครับที่หวงอาณาเขตมากๆนะ และก็ไม่ชอบการอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นนะครับ ซึ่งมันจะไม่ชอบขี้หน้าตัวอื่นมากๆครับ ถ้ามีตัวอะไรเข้ามาในอาณาเขตของมันนะ ทั้งสไปโนและก็ดีเร็กซ์ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะดุกันแค่ไหนครับ สไปโนวิ่งเข้าหานะ เริ่มการต่อสู้ได้ ดีเร็กซ์เปิดไปก่อนครับ สไปโนกระเด็นเลย แอนิเมชันไม่ bug เหมือนสไปโน Rebirth นะ เหมือนจะต่อสู้ถึงตัวกันได้ครับ ตบเป็นตบ โดนเป็นโดน เอ้า สไปโนเป็นฝ่ายวิ่งหนีนะฮะ อ่า ดีเร็กซ์ชนะนะครับ ในรอบนี้ ยังเดินตามกันอยู่นะ ค่อยๆแบบเดินมาจ้องหน้าครับ สายตาอาฆาตมาก ดีเร็กซ์ ตอนนี้ดูเลือดสิ ดีเร็กซ์ยังเต็มร้อยนะ เพราะว่าไม่โดนโจมตีเลย สไปโนโดนเปิดไปทีนึงเหลือ เก้าสิบสองนะเข้าไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าสไปโนแบบน่าจะหยั่งเชิงก่อนนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่าครับ ก็ถือว่าสูสีนะ เพราะว่า stat ก็เท่าๆกันนะครับ ไม่ห่างกันมาก คือปรับใกล้เคียงได้แค่นั้นนะครับ คือสุดแล้ว พี่ดูเรียกอะเห็นไหม ดีเร็กซ์ตั้งท่าครับ พร้อมต่อสู้ เอาละฮะ ใครจะเป็นฝ่ายได้เปิดก่อน อีกแล้วเหรอ ดีเร็กซ์ เปิดสไปโนก่อนอีกแล้วนะครับ เลือดหายไปครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสองนะ หายไปยี่สิบแปด สไปโนไม่เอาคืนบ้างเหรอ พี่ดุวิ่งหนีอีกแล้วนะครับ ยังไงฮะยังไง เอาเลยอยากเห็นพี่ดุเอาคืนบ้างอะ <laughs> ยังไงฮะจะได้หรือเปล่ารอบนี้หรือว่าจะโดนอีก เออให้มันได้อย่างนี้เอาบ้างสิ เข้าไปนะครับเลือดเหลือเจ็ดสิบหกนะ อืม D-Rex เอาคืนบ้างนะ ตอนนี้ D-Rex เลือดเจ็ดสิบหก พี่ดุเจ็ดสิบเก้าครับอ่า พอเห็นอนาคตหน่อยนะ <laughs> นึกว่าจะเป็นเหมือนรอบก่อนนะครับเจ้า Rebirth สไปโน รอบนี้ D-Rex เหมือนจะล่าถอยนะสไปโนก็มานั่งพักนะ เอาไว้เริ่มจะเข้มข้นขึ้น เอาเลยครับ อีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะเผด็จศึกได้หรือเปล่าครับสไปโนย่องมาใส่แล้ว D-Rex หันหน้ามา ตั้งรับฮะสไปโนเปิดก่อนครับอ่า จัดว่าดุใช่ย่อย D-Rex โต้กลับนะครับอือหือ อย่างกับมูโต้เลยสไปโนแผลขึ้นตัวนะ เลือดเหลือเจ็ดสิบเก้านะครับ D-Rex เจ็ดสิบหกนะสไปโนเยอะกว่า D-Rex เหมือนจะล่าถอยอีกแล้วฮะสไปโนเป็นผู้ชนะ จะซ้ำเลยไหม ต้องรีบซ้ำนะสไปโนถ้าจะเอาอ่ะ เอาเลยครับมาสู้อีกรอบนะรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายหรือไม่ฮะ หวังว่าจะรอบสุดท้ายนะ อืมสไปโนกัดเข้าไป อย่างแรง D-Rex ชนกลับบ้างอะ จะสู้ต่อไหม จะต่อไม่ต่อ เอาไม่ต่อครับ เหมือน D-Rex จะเป็นฝ่ายอะไรเนี่ยโอ้ อีกแล้วฮะแอนิเมชันมันบั๊กนะ น่าจะเป็นการแบบแลกกันครับเจ็บคู่เลยตอนนี้ จะจบไหม D-Rex เป็นฝ่ายวิ่งหนีนะ ยังไม่จบฮะสไปโนชนะไปนะครับ พี่ดุเราดุมากนะนี่ ไม่ค่อยจะอวยเลย <laughs> ไอช่องนี้มันอวยพี่ดุอะ เอาเลยครับเหมือนจะเริ่มอีกยกนะ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าครับเพราะว่าหลายยกมากเมื่อกี้ <laughs> ไม่จบสักทีฮะ ยืดเยื้อมากคู่นี้ อืม D-Rex เปิดก่อนครับรอบนี้ กลับมาเปิดก่อนบ้างสไปโนเอาคืนไหมสไปโนว่าไง อืมสไปโนได้กัดคืนนะ จะแลกไหมรอบนี้ หืม เหมือนจะแลกหรือเปล่าครับยืนนิ่งแบบนี้อ่านั่นไง แลกจริงด้วย งั้นแสดงว่าต้องมีคนเลือดน้อยอยู่ หนึ่งตัว ใช่หรือไม่ หืมโอ้รอบนี้สไปโนวิ่งหนีฮะ D-Rex เป็นฝ่ายชนะบ้างแล้วฮะ เลือดเหลือห้าสิบเจ็ดนะครับ D-Rex สไปโนห้าสิบเจ็ดเท่ากันเลยฮะ โอ้รอบนี้โคตรสูสีอะ เราใกล้จะได้เห็นผู้ชนะในวันนี้กันแล้วนะครับ อดใจรออีกไม่ช้า เดี๋ยวผมขอ ล้อมรั้วไว้แล้วกันนะครับไม่ให้มันเดินเพ่นพ่านนะ จะได้จำกัดเนื้อที่ให้มันต่อสู้กันถี่ขึ้นนะครับ อ่า ล้อมรั้วป้องกันไว้แล้วก็ปิด ลบต้นไม้ออกไปนะครับจะได้มองเห็นชัดๆนะ โอเคประมาณนี้ อ่านี่คือสังเวียนสุดท้ายของพวกแก มาวัดกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ไม่วัดก็ศาลาไม่ศาลาก็โบสถ์ ไม่โบสถ์ก็เมน ไม่เมนก็กุฏิเณรน้อยเอ้ย <laughs> มุกนี้เหมือนจะเล่นซ้ำบ่อย ไม่เป็นไรฮะเราเป็นคนชอบรีไซเคิลมุก ตอนนี้สไปโนได้นั่งพักนะ เลือดรีขึ้นมาเจ็ดสิบห้านะ ตอนนี้เลือดเท่ากันเลยนะครับเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกเท่ากันนะ ก็สูสีมากฮะ เอาเลยครับนี่จะเป็นยกสุดท้ายหรือเปล่าฮะ จะสู้กันแล้วนะครับเลือดยังไม่เต็มทั้งคู่นะ D-Rex แปดสิบแปด สไปโนแปดสิบแปดเท่ากันนะ อ่า อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะ เราจะเห็นผู้ชนะแล้ว อืมสไปโนเปิดก่อนครับตอนนี้ D-Rex เลือดเหลือหกสิบแปด สไปโนแปดสิบเก้าครับ ยังไงยังไง มองหน้าครับกำลังจ้องกันตาเขม็ง D-Rex วิ่งหนีนะ เฮ้ย D-Rex ไม่ซ้ำว่ะสไปโนนี่แบบได้ใจนะร้องใส่เลย เอาเลยครับและตอนนี้กลับมาเลือดเต็มกันทั้งคู่อีกครั้งนะ หนึ่งร้อยเท่ากันเลย รอบนี้จะตัดสินได้หรือเปล่าครับ พูดอย่างนี้กี่รอบแล้ววะ <laughs> อยากเห็นมันตัดสินกันสักทีนะครับสู้กันนานมากหลายยกมากสไปโนโดดเข้าไปเปิดก่อนเนี่ย กัดเข้าไปเต็มแรง D-Rex ว่าไง จะเอาคืนได้ไหมฮะหรือว่าจะวิ่งหนีไป เหมือนจะวิ่งหนีนะครับโอ้โห D-Rex นี่ วิ่งหนีบ่อยนะสไปโนก็ชนะอีกแล้วนะครับ ท่าเดิมจุดเดิม มันต้องตามแล้วแบบนี้สไปโน จะได้เผด็จศึกสักที ต่อเลยไหม อ่ามาร้องขูดครับ แสดงความเป็นใหญ่ โอเค รอบนี้สไปโนเปิดก่อนอีกแล้วครับ จะได้เห็นผู้ชนะหรือไม่ฮะ ตอนนี้ลุ้นมาก <laughs> สู้กันไม่จบสักทีฮะ D-Rex ใช้หัวหม่งเข้าไป ตอนนี้เหมือนเขาแลกกันนะครับ แอนิเมชัน bug นะ เจ็บคู่นะ D-Rex เลือดเหลือ ห้าสิบเอ็ด สไปโน ห้าสิบเก้า ครับ สไปโนเป็นฝ่ายชนะนะ อ่า เป็นแบบนี้มาอีกรอบนึงอะ ถ้ามันรีบซ้ำกันนะ ผมว่าได้จบแน่ เฮ้ย มันซ้ำกันว่ะ รอบนี้สไปโนเลือด แปดสิบหก D-Rex เจ็ดสิบเก้า เนี่ย อ่า อาจจะ ได้เห็นแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ เดินใส่กันแล้ว D-Rex มาอย่างน่ากลัว น่ารักด้วยนะ <laughs> คล้ายๆวานเบลูก้า อื้อหือ D-Rex โดนเปิดเข้าไปเหลือ ห้าสิบหก นะ D-Rex ชนกลับนะฮะ สไปโน เจ็ดสิบสี่ จะแลกเลยไหม ถ้าแลกนี่คือจบ อาจจะจบเลยครับ อ่า เหมือนจะแลกกันนะ แอนิเมชัน bug แบบนี้ โอ้โห D-Rex เลือดเหลือ สามสิบเอ็ด สไปโนจะเผด็จศึกไหม ยังไง สไปโนไล่หนีอะ อือหือ สไปโนเป็นผู้ชนะนะครับ รอบนี้ เอาละครับ ตอนนี้สไปโนเลือด แปดสิบเอ็ด แล้วก็ D-Rex ห้าสิบเก้า ครับ เหมือนสไปโนจะไปชวนบวกแล้ว พร้อมบวกเสมอ โอ้โห เดี๋ยวสไปโนวิ่งไล่เลยฮะ อือหือ พี่ดูนี่มันดุจริงๆ ทำไมไม่กลับมาว่าภาค Rebirth เนี่ย แบบว่ามาสู้ last boss อะไรอย่างเงี้ย ช่วยสี่สไปโน เอาละฮะ รอบนี้ผมว่าน่าจะตัดสินได้แล้ว หรือเปล่านะครับ เลือดพี่ดู เก้าสิบสี่ D-Rex หกสิบห้า นะ พี่ดูกัดเข้าไปครับ D-Rex เจ็บหนัก สุดๆนะครับตอนนี้ D-Rex ตอนนี้ อ่า เรียบร้อยฮะ ถ้าแอนิเมชันไม่บั๊กจะเห็นมันโดนสไปโนหักคอนะฮะ คล้ายๆ T-Rex จาก Jurassic Park สาม ครับ โดนสไปโนหักคอนะ ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะ คือ พี่ดุจาก Jurassic Park สาม นั่นเอง เย้ ไม่เสียแรงที่แอบเชียร์ มันจะอวยไปไหนวะช่องเนี้ย ก็อย่างว่าครับนี่คือลูกรักประจำช่อง <laughs> แต่ว่าเราก็ปรับให้มันแบบแฟร์ๆแล้วนะ คือตอนแรกเห็นไหมที่เราโชว์ stat นะครับ คือมันสูสีกันมากครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นแบบนี้นะฮะ ไม่แน่ถ้าเราสู้อีกรอบนึงเนี่ย D-Rex อาจจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้ครับ เพราะว่า stat ของมันเนี่ยใกล้เคียงกันมากครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับคำตอบแล้วนะครับว่าใครคือผู้ชนะ ก็ประมาณนี้กับคลิปการต่อสู้ระหว่างเจ้า D-Rex กับ Spinosaurus ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ใครยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้ได้ หรือใครเน้นชากาแฟก็สามารถกด Super Thanks มาได้ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
Last kiss before the bliss, 'cause I would rather plunge and trace the night and let out the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.